อย่าลงทุนเด็ดขาด ถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปลงทุนอะไรก็ตามแต่ ทุกคนจะต้องรู้ความเสี่ยงในการลงทุน แน่นอนว่าระดับความเสี่ยงสูงเนี่ยผลตอบแทนก็สูงเช่นเดียวกัน แต่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น มันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความรู้กับตลาดนั้นๆ หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเสี่ยงและผลตอบแทนในแต่ละประเภทมีอะไรกันบ้าง สวัสดีครับ ผมต้อง Warunyuu ปัจจุบันนะครับเป็นนักเทรดนักลงทุน และเป็นผู้ให้ความรู้ทางด้าน Technical Analysis เกี่ยวกับการเทรด ช่วงนี้เนี่ยมีคำถามมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน ซึ่งผมอยากจะบอกทุกคนเลยว่าใครที่กำลังจะลงทุนอยู่ คุณจะต้องรู้สิ่งนี้เป็นสิ่งแรก นั่นก็คือความเสี่ยงในการลงทุนในผลิตภัณฑ์นั้นๆ ซึ่งความเสี่ยงในการลงทุนครับถูกจัดออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่ 1 คือรูปแบบความเสี่ยงต่ำ กลุ่มที่ 2 คือรูปแบบความเสี่ยงปานกลาง และกลุ่มที่ 3 คือรูปแบบความเสี่ยงสูง แน่นอนว่าความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนต่ำ ความเสี่ยงปานกลาง ผลตอบแทนปานกลาง และความเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแต่ละประเภทมีอะไรกันบ้าง อันที่1นะครับ กลุ่มความเสี่ยงต่ำก็จะมีพวกการฝากเงินธนาคาร หรือว่าเงินฝากแบงก์ การซื้อพันธบัตรรัฐบาล การซื้อหุ้นกู้ การซื้อกองทุนระยะสั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้ผลตอบแทนค่อนข้างต่ำและมีความเสี่ยงกับเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างต่ำเช่นเดียวกัน ผลตอบแทนของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วง 0.2 ถึง 2% ต่อปี ต่อไปรูปแบบความเสี่ยงปานกลาง เป็นรูปแบบที่หลายคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเป็นรูปแบบความเสี่ยงที่ไม่ได้เสี่ยงมาก และมีผลตอบแทนที่ค่อนข้างดี รูปแบบนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบของการซื้อกองทุนหุ้น IMF LTF เป็นพวกหุ้นกู้ต่างๆ ทีนี้สิ่งที่จะได้คืออะไร ผลตอบแทนเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วง 2-5% ต่อปี หรือมากกว่านั้นก็มีนะ แต่อันนี้ผมพูดแบบเบสนะครับที่หลาย ๆ ที่เขาให้กัน แต่ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความเสี่ยงของคุณก็คือ โอกาสที่มูลค่าของเงินต้นของคุณเนี่ยมันจะลดลงตามผลประกอบการที่กองทุนนั้นๆเขาทำได้นะครับผม ต่อไปนะครับในรูปแบบที่ 3 ก็คือระดับความเสี่ยงสูง แน่นอนว่าระดับความเสี่ยงสูงเนี่ยผลตอบแทนก็สูงเช่นเดียวกัน แต่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น มันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความรู้กับตลาดนั้นๆ หรือเปล่า หลายคนอาจจะจินตนาการไม่ออกว่ามันคือยังไง ผมจะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราเอาเงินเข้าไปในการลงทุนเนี่ย100 บาท การลงทุนกลุ่มนี้ครับสามารถทำให้เงินของคุณเนี่ยจาก 100 บาท กลายเป็น 200 บาท กลายเป็น 300 บาท กลายเป็น 400 บาทได้เลย หรือว่าพูดกันง่ายๆ คือเติบโตกันเป็นหลัก 100% ได้นั่นเอง ซึ่งการเติบโตเนี่ยแทบจะไม่มีเพดานกั้นเลยนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่ามันก็จะตามมาด้วยความเสี่ยงที่สูงเช่นเดียวกัน ก็คือสามารถทำให้เงิน 100 บาทของคุณนั้นกลายเป็น 0 บาทได้เลย ทีนี้ผลิตภัณฑ์ในรูปแบบนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นประเภทของการเทรด ก็จะเป็นการเทรด cryptocurrency นะครับ การเทรดในหุ้นนะครับ การเทรดในตลาด CFD Forex ทองคำน้ำมัน ตลาด Index ก็เช่นเดียวกันเนาะ ทีนี้เนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งไปกลัวกับคำว่าความเสี่ยงสูง เพราะสิ่งที่จะ ทำให้ความเสี่ยงนั้นนะครับมันลดลงได้นั่นก็คือความรู้ของเรานั่นเองไม่ว่าคุณกำลังจะไปเทรดในตลาดไหนผมอยากให้ทุกคนมีความรู้กับการเทรดในตลาดนั้นๆก่อนที่จะเอาเงินเข้าไปไม่งั้นครับถ้าเกิดคุณไม่รู้กับสิ่งนั้นคุณเอาเงินเข้าไปเท่าไหร่ก็สามารถทำให้เงินคุณหมดไปได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนที่ดีที่สุดอย่างแรกคือการลงทุนในความรู้พอคุณมีความรู้แล้วนั่นแหละคุณก็ค่อยกระจายไปอยากลงทุนในตลาดมีความเสี่ยงสูงความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงปานกลางอันนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกสบายหรือว่าความถนัดของแต่ละคนนะครับทีนี้ผมอยากจะถามทุกคนว่าหลังจากฟังกันแล้วเนี่ยทุกคนคิดว่าตัวเองเหมาะกับการลงทุนแบบไหนครับลองคอมเมนต์กันมานะครับสุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ